ดีจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้กามาพ้อกันกับเซลออมนะจ้าอยู่คูโบต้ามือสองจ้ามื้อนี้มากับรถรุ่นใหญ่นะจ้าคือรถรุ่น เอ็ม หนึ่งร้อยแปด จ้า กะเดี๋ยวออมสิพามาเบิงรอบๆคันนะจ้าว่า มันงามส่ำใดนะจ้าอันนี้คือสภาพเดิมๆนะจ้า รถคันนี้กะเป็นรถปีห้าเก้าเด้อจ้าแล้วกะ ได้ สามพัน ชั่วโมงจ้าดาวอยู่แค่สี่หมื่นห้าจ้า จ้าอันนี้คือรอบคันจ้า กะจะเป็นด้านหลังเนาะจ้า อันนี้ล้อหลังจ้ารถคันนี้กะแถมยางหน้าใหม่ สองข้างเลยเด้อจ้า งวดกะตกปีละสองแสนสามเก้าพันกว่าบาทเนาะจ้าแล้วก็มีงวดย่อยสามพันสุเดือนจ้าคันเป็นรายเดือนกะเดือนละสองหมื่นเจ็ดสิบสองงวดจ้า จ้าฝาก เอ็ม หนึ่งร้อยแปด คันนี้ไว้เด้อจ้ากะตรวจเช็คพร้อมใช้งานจ้าฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเด้อจ้า แล้วก็พ้อกันกับออมคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย